สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากพายุมาหลายครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะพากันไปดูน้ำในห้วยจ้า ไปกันเลยค่ะ
Wow.
นี่ น่ากลัวมากจริง แล้วก็นี่ก็จะเป็นสะพานนี่สะพานนี่ดูน้ำมัน อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ดูว่า เยอะมาก อุ้ยนี่เขาใส่อะไรโยม นี่เขาใส่อะไรมาดู ดูชาวบ้านเขาใส่อะไรเนี่ย ดูน้ำแรงน่ากลัวน่ะ ดูดูดู ดู เป็นไปได้หลังพายุมา พายุลินฟ้านังกาโซเดล มาหมดหรือยังเนี่ยดูดิน้ำอ่ะ เออเหอ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ดูดู นี่ชาวบ้านเขาใส่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดักปลาเนี่ยดักปลา นี่ โอ้โหว่าจะมาตั้งนานแล้วนี่เพิ่งได้มา นี่ไงน้ำที่มันล้นน่ะ น้ำที่ล้นออกจากนา นี่ไง นี่น้ำที่มันล้นออกไป เนี่ยนะชาวบ้านเขาก็ปล่อยน้ำลงห้วย แล้วมันก็จะข้ามทะลุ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 มันก็ไปโผล่ตรงนี้ไงเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง มันโผล่ออกไป ดูไหลแรงเสียงดังด้วย แต่ฝั่งนี้ก็จะสวยหน่อย ข้าวก็จะดูดีหน่อย นี่ ตรงข้ามกันนะ อันนี้ซ้ายมือนี่ดูน้ำเต็มทุ่งนาแล้วค่ะ น้ำเต็มเลย น้ำเต็มทุ่งนา ฮะ อันนี้จะสวยหน่อยแต่ดูฝั่งนี้ <laughs> มีแต่ทุ่งหญ้า ดอกหญ้าเต็มเลย นี่ทาง เป็นทางแล้วก็น้ำท่วมทาง แต่ทางนี้ข้าวโอเค แต่ทางนี้ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่ห้วยนะคะ ห้วยนี้จะเป็นห้วยที่เชื่อมระหว่างบ้านโคกครุฑกับบ้านปราสาทนะคะ บ้านโคกครุฑก็คือมันเป็นแบ่งเขตนะคะ แบ่งเขตของ อำเภอลำดวนนะคะอำเภอลำดวนก็ไปฝั่งนู้นนะคะ ก็ตำบลตาอองตำบลตาอองก็จะมาฝั่งนี้ ก็เป็นเขตของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยใช้ห้วยนี่ห้วยนี่แหละ ห้วยที่แห้งแล้งนี่แหละ เป็นเส้นแบ่งเขตนะคะ นี่เลยมันห้วยจริงๆนะ ถ้ามาเห็นก็คือห้วยห้วยห้วย ดูไม่มีน้ำสักนิดเลยอ่ะ โอ้โหนี่เหรอ นะมันแล้งจริงๆพี่น้อง นะคะ สงสารชาวนาเนาะที่เป็นอย่างเงี้ย ฝนก็มากระติดหนึ่งเอง นี่ค่ะ ดูสิ เห็นดินเห็นพื้นดินเลย นะคะหญ้าก็ เยอะแล้วก็ต้นข้าวก็ยังแบบแกรนๆอยู่อ่ะ มันแกรนมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ นะคะ มันหรือว่าจะยังฝนมายังไม่เต็มที่หรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องรอดูต่อไปอีกพระอาทิตย์ กำลังจะตกแล้วเห็นไหมคะ น่าจะ 18 นาฬิกากว่าๆสวยงามไหมคะพี่น้อง นี่เราพามาชมท้องทุ่งนา ของตำบลตาอ่องบ้านปราสาทนะคะ บ้านปราสาท นะคะ อยู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศที่พาให้ชมเมื่อกี้เนาะ เป็นแบบท้องทุ่งนาจริง ๆ นะ มันท้องทุ่งนากว้างมากแต่ปีนี้ยอมรับเลยว่าข้าวอ่ะ มันไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่ามันแล้ง พอแล้งแล้วก็มันก็จะมีแต่ต้นหญ้าขึ้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 17 นาฬิกา 18 นาที เนี่ยก็จะมีน้ำไหลเข้าห้วย เพราะว่าเขาปล่อยน้ำเข้าไง เนี่ยเขาทำรูทะลุออกไป นี่ไง ทำรูทะลุไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันเข้าห้วยก็จะมีท่อลอดเข้าไปตรงนี้ นี่ เพราะน้ำมันเยอะเกิน ทางนี้โอ้ยใครจะกล้า
พายเรือได้เลย แต่คิดว่ามันเกือบล้นเลยนะเห็นขอบเก่าๆ
นี่ค่ะ ห้วย นี่คือห้วยจริงๆห้วย นี่เห็นไหมมันเคยท่วมแสดงว่าก่อนหน้านี้น้ำมันแรงมันเยอะกว่านี้เห็นไหม มีคราบดินติดกับใบไม้นั่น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  นี่ กลับได้แล้วจ้า มาเลย ระวังตก
ดอกอันนั้นสวยดีไหม
สวยเด่นมันไปไม่ได้
หายยัง
ถ่ายแล้ว จะถ่ายห่างๆเด้อ
ดอกหญ้าไม่ใช่ข้าว ไปดูสระ ไอ้นั่นน่ะ สระโรงพยาบาล
นี่ค่ะ
ไม่ใช่
นี
สระ
่ พวกเรามาดูห้วยกัน ก็อยู่ไม่ไกลนะ ถึงโลไหม
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเนาะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
นี่เขาทำ อะไร
Here in the shadows, I know you're scared.
กระตุกจะมา ใส่เหรอ
Take my hand together, we'll make a stand.